ยังไงไงเผยพิรุธตงตงเบสหลังทำสิ่งนี้พร้อมกันในไอจีท่ามกลางข่าวเลิก จากกรณีเพจ เฟซบุ๊กเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาว่าทำไมรูปคู่หายหมดนะผอยอ ก็ unfollow แฟนละนะหูยแค่งอนแน่ๆหลังจากนั้นชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์พุ่งเป้าไปที่คู่ของเบสรักวนีและตงตงกฤษกร เพราะก่อนหน้านี้ทั้งคู่ถูกโยงประเด็นเลิกราอยู่บ่อยครั้ง เมื่อเข้ามาส่องในอินสตาแกรมของเบสก็พบว่าเธอได้เลิกติดตามไอจีของตงตงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและภาพคู่ก็หายเกลี้ยง ส่วนตงตงยังติดตามเบสและภาพคู่ยังอยู่ครบทั้งนี้เมื่อเข้ามาส่องในอินสตาแกรมของเบสก็พบว่า เธอได้เลิกติดตามไอจีของตงตงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและภาพคู่ก็หายเกลี้ยง ส่วนตงตงยังติดตามเบสและภาพคู่ยังอยู่ครบ